สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิ สุจิตสาธิตครับ เป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์ LeCloche แล้วก็เป็นผู้ปรุงกลิ่นเองทุกกลิ่นของแบรนด์ LeCloche ครับ ที่มาของชื่อแบรนด์ผมนะครับก็คือคำว่า LeCloche ครับ จริงๆแล้ว LeCloche ที่เราเห็นโลโก้กันเนี่ยครับมันเป็นเหมือน word mark มากกว่าครับ จริงๆแล้วมันเป็นกึ่งคำแสลงครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีความหมายชัดเจนจริงๆ แต่ว่าได้แรงบันดาลใจจากชื่อในภาษาฝรั่งเศสครับ ในภาษาฝรั่งเศสจริงๆแล้วมันจะเป็นมาจากคำว่า la cloche ครับ la cloche เนี่ยแปลว่าระฆัง ซึ่งในภาษาฝรั่งเศสนะครับ เป็นภาษาที่เหมือนกับแบ่งผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ ผู้หญิงเนี่ยมักใช้คำว่า la แล้วก็ผู้ชายเนี่ยมักใช้คำว่า le le นะครับกับ la โดยคำว่า la cloche เนี่ยครับมันแปลว่าระฆัง ซึ่งมันสื่อความหมายว่า belle ที่บอกว่าผู้หญิงสวยในภาษาฝรั่งเศสด้วยนะครับผมก็เลยมา twist เป็นคำว่า LeCloche ที่หมายถึงผมที่เป็นชื่อ belle เหมือนกันว่าเป็นผู้ชาย แล้วก็เป็นผู้ปรุงน้ำหอมในแบรนด์ LeCloche แต่เนื่องจากว่าพอเราใช้คำว่า LeCloche L E C L O C H E เนี่ยตัวอักษรมันจะยาว ผมก็เลยมีการลดรูปออกไปนะครับโดยเป็น L colon แล้วก็ C O C H E เลยอ่านว่า LeCloche ซึ่งจริงๆคำนี้ไม่ได้มีจริงครับ เพราะว่ามันต้องผิดไวยากรณ์เพราะจริงๆแล้วการ colon เนี่ยมันต้อง L colon แล้วตามด้วยสระนะครับ A I O U แต่ของผมเนี่ยมันเป็น L แล้วก็ตามด้วยตัว C เลย ซึ่งจริงๆแล้วมันจะเป็น word mark มากกว่าครับ ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วที่เราเห็นกันว่า LeCloche ตัวนั้นอ่ะมันก็คือโลโก้ของแบรนด์ผมเลยครับ ส่วนเต่าทองเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแค่ทรายครับ มันเป็นแค่ทรายทรายหนึ่งที่ผมอยากส่งมอบว่าผู้ที่มาเห็น LeCloche เนี่ยอาจจะมีความหวังหรือเป็นลางดีที่จะพบการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นที่ดีในอนาคตครับ ตัวอักษรเนี่ยจะสังเกตว่าผมใช้เป็นตัวอักษรที่พิมพ์ใหญ่ผอมสูงนะครับ ซึ่งเป็นทรงเดียวกับขวดครับ ทรงนี้ นะครับผอมสูง ครับ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ลูกค้าถามมาเยอะนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรที่เกี่ยวกับแบรนด์ก็ผมตอบได้จะตอบหมดครับ ขอบคุณครับ